เริ่ม
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ดอยเสมอดาวนะครับ มาดูวิวครับ ดู โคตรสวยครับ วันนี้คือมาโคตรคุ้มอ่ะ คุ้มมาก ตรงนั้นก็เป็น อะไรวะ ผาหัวสิงครับ แล้วก็มาดูวิวตรงนี้ครับ ตามมา โหหมอกเต็มเลย วิวหลักล้านครับ ใครอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวตรงนี้ได้นะ ถ่ายข้างล่างด้วย ตามมาอีก โอ้โห หมอกอย่างเต็มเลย ถ่าย ดูครับวิวโคตรสวย มาเที่ยวได้นะทุกคน เดี๋ยวรอบหน้า จัดทริป ที่ไหนเม้นมาครับ เดี๋ยวจะไป เจอกันครับ โอเค
บ๊ายบาย
ถ่ายรูปไปตรงนี้
บ๊ายบายก่อน
บายบายครับ